เอาละเรามาถึงเรียบร้อยแล้วครับ จุดชมวิวผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับ เขามีลานกลางเต็นท์ด้วยครับเนี่ย ก็วันนี้ ดูแล้วเหมือนจะมาคนเดียวเลยครับ ข้างบนไม่มีคนเลย ข้างบนลมเย็น มาก อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ว้าวนี่ไงครับป้าย จุดชมวิวผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยา เขาจะมีเส้นบอกนะครับอย่าไปยืนเกินเส้นที่เขาบอกนะครับไม่งั้นตก ตกลงไปนี่ ขิดเลยนะครับไม่ขิดก็พิการแหละผมว่า สูงมาก ครับ วิวสวยมาก อะไรนะ นี่จุดเช็คอินครับที่นี่อุทยานแห่งชาติตาพระยา ผาแดง